สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับดาด้าค่ะ จะพามารู้จักกับ UnoMeter Safeti Plus นะคะ กระบอกตวงปริมาณปัสสาวะ และควบคุมการกระจายของเชื้อโรค และยังช่วยลดการเกิด CAUTI ในโรงพยาบาลค่ะ UnoMeter Safeti Plus นะคะ ของเราจะเป็นแบบ Top Mount System นะคะ ยี่ห้อ Convatec จากประเทศอังกฤษค่ะ มาดูองค์ประกอบของ UnoMeter Safeti Plus นะคะ ของเราจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือสาย สายจะมี สอง ขนาดด้วยกันค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรและ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ กระบอกตวงค่ะ กระบอกตวงจะสามารถบรรจุปัสสาวะได้ถึง ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ และส่วนที่ สาม ค่ะ จะเป็นถุงเก็บปัสสาวะ ถุงเก็บปัสสาวะนี้นะคะ จะสามารถบรรจุปัสสาวะได้ถึง สองพัน มิลลิลิตร หรือ สอง ลิตรเลยค่ะ
เอาละค่ะ มาดูคุณลักษณะพิเศษนะคะ ที่ทาง Convatec ออกแบบมาสำหรับ UnoMeter Safeti Plus ค่ะ สายค่ะ สายจะเป็น Double Lumen Tube นะคะ ป้องกันการเกิดปัสสาวะค้างที่บริเวณสายนะคะ และยังช่วยให้ปัสสาวะไหลได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Non Return Valve ค่ะ Non Return Valve จะมีอยู่ สอง จุดนะคะ บน UnoMeter Safeti Plus นะคะ จะอยู่บริเวณใกล้กับ Conbicle นะคะ หรือจุดที่เก็บ Sample Port ค่ะ กับอยู่ตรงกลางระหว่างกระบอกตวงปัสสาวะและถุงเก็บปัสสาวะนะคะ ตัวนี้นะคะถูกออกแบบมานะคะเพื่อเออป้องกันไม่ให้ปัสสาวะไหลย้อนกลับเข้ากระบอกตวงปัสสาวะค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น anti kink spiral นะคะ ตัวนี้นะคะอยู่บริเวณระหว่างท่อกับกระบอกตวงนะคะ ป้องกันการหักพับงอของท่อค่ะ และยังสามารถที่จะปลดออกมาจากตัวกระบอกตวงนะคะ เพื่อไปพาดกับเตียงอีกได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะถุงเก็บปัสสาวะนะคะ ข้างหลังเราจะมีที่พับเก็บตัวท่อนะคะ ตอนปล่อยปัสสาวะทิ้งนะคะ และเราใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ วินาทีนะคะ ในการปล่อยปัสสาวะจากกระบอกตวงนะคะ ถึงถุงนะคะ จะมีวาล์วอยู่ข้างบนค่ะ เปิดปิดอยู่ข้างบนค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Combicon นะคะ Sample Port ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะเก็บปัสสาวะโดยไม่ต้องใช้เข็มแทงสายกันเลย ช่วยลดการเกิด CAUTI ในโรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ข้อมูล UnoMeter Safeti Plus นะคะ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆกันมากเลยใช่ไหมคะสำหรับในคลิปหน้าดาด้าจะมาเสนออะไร จะมาพูดถึงอะไรเกี่ยวกับ UnoMeter Safeti Plus นะคะ ติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลากันไปก่อน แต่เอ๊ะ ก่อนลาจากกันไปวันนี้นะคะ สามารถที่จะแอดไลน์นะคะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ดาด้าโดยตรงได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย